ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นไปตามที่เราได้นำเสนอไว้นะครับว่าในทุกๆสิ้นเดือนหรือในทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะมีการประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตภาพการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นเพื่อที่จะนำไปสู่การปรับระบบหรือว่าในด้านของการจำหน่าย ผลผลิต ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนนะครับว่า อาจจะค่อยๆฟังกันไปสักนิดหนึ่งเนื่องจากในส่วนของผู้ดำเนินรายการเองนั้น ก็เพิ่งที่จะผ่าน การเข้าไป รักษาตัวนะครับในด้านของสุขภาพ เรามาดูประเด็นในส่วนของเรื่องการผลิตก่อน ตามที่ผมได้นำเอาข้อมูลจากในส่วนของราชการนะครับที่ได้มานำเสนอเป็นการสรุปปริมาณผลผลิตในฤดูการผลิตนี้ หลังจากนั้นก็ไม่มีตัวเลขออกมา ซึ่ง ตัวเลขที่เรานำเสนอเป็นภาพคร่าวๆให้เห็นนะครับว่า ตัวเลขของทุเรียนในจันทบุรีเราเนี่ย โดยรวม มีผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับมีปริมาณทุเรียนอยู่ประมาณสักห้าแสนตันเศษ ในส่วนของจังหวัดตราด จังหวัดตราดเองมีผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีผลผลิตอยู่ประมาณ หนึ่งแสนตัน ส่วนในด้านของจังหวัดระยอง ระยองก็มีผลผลิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ หนึ่งแสนตันเศษ รวมแล้วเนี่ย ก็ประมาณ ติด แปดแสนตันซึ่งนั่นหมายความว่าผลผลิตในภาคตะวันออกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่ได้มีการ ให้ข้อมูลออกมาถามว่า มันสวนกับความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ก็ใช่ครับ แต่ด้วยเหตุผลที่เราก็พยายามที่จะติดตามก็คือว่า มีข้อมูลในลักษณะที่เป็นแปลงเล็กแปลงน้อยต้นรุ่นต้นสาวนะครับก็เริ่มให้ผลผลิตซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ คือถ้ามีต้นรุ่นต้นสาวมันต้องเริ่มให้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็เอาเถอะครับนี่คือตัวเลข หลังจากนั้นสถานการณ์ทุเรียนบ้านเราก็เริ่มนิ่งสงบ จนกระทั่งมาเริ่มมีการเปิดตัว พอมีการเปิดตัว ที่จะ เข้าจุดรับซื้อ ในส่วนของการประกาศของทางราชการเอง ก็ได้มีการประกาศกำหนด วันเวลาของการ เก็บเกี่ยว ซึ่งนั่นหมายความว่า ทุเรียนของเราหมอนทองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมษายน นี่คือข้อมูลที่ พอสรุปให้ฟังได้ อาจจะมีสายพันธุ์อื่นด้วยนะครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่า ผลผลิตที่มีปริมาณมากเช่นนี้เนี่ย ฤดูกาลของผลผลิตที่เก็บเกี่ยวมากที่สุด ก็จะอยู่ในช่วงของเดือนเมษา แล้วก็ข้ามไปพฤษภาคม นี่คือภาพกว้างๆภาพรวมๆของทุเรียน จากกรณีที่ พอเข้าสู่ฤดูกาล บรรดาลงผู้รวบรวมต่างๆก็เริ่มที่จะ เปิดลงแล้วก็นำเสนอราคาออกมา ในกรณีที่มีการนำเสนอราคาออกมาในช่วงแรก ท่านจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญเลย ก็คือ จากข่าวสารการที่มีผู้เข้าไปรวบรวม ไปเหมา ไปตกลงซื้อขายกันในสวนเนี่ย กับ ราคาที่ลงได้มีการประกาศตามโลกของสื่อโซเชียลบ้างตามข้อมูลบ้าง ก็เปรียบเสมือนกับว่า จากสถิติตัวเลข แปดแสน ตันทำให้บรรดาผู้ประกอบการผู้รวบรวมเนี่ยเขาก็ตั้งราคาลงมาต่ำ หลายท่านก็สงสัยตกใจว่าเอ๊ะทำไมราคามันต่ำนัก ประเด็นนั้นก็น่าจะเป็นในลักษณะตรงนี้เองครับว่าก็เปิดเปิดราคาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวผลผลิต เมื่อเริ่มมีการเก็บเกี่ยวผลผลิต เราจะมีข้อสังเกตเหมือนกันทุกพืชครับ คือทุเรียนเนี่ย พอเริ่มที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตราคาก็จะปรับตัวขึ้นเพราะเกิดการ แข่งขันซึ่งกันและกัน มังคุด ที่สุกแก่เล็กน้อย ก็อยู่ในราคาต่ำแต่พอมีการเปิดลงรับซื้อแข่งขันกันก็จะปรับราคาสูงขึ้น ก็เกิดการแข่งขัน พอมาถึงในช่วงสิ้นเดือนครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพข้อมูลนะครับว่าในราคาบรรดาแต่ละลงก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้น เป็นราคาที่เป็นไปตาม ที่เราเห็นภาพ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งภายหลัง อันนี้คือการให้เห็นภาพมองว่า พอเมื่อมีการหลักการที่เขาเรียก demand supply คือความต้องการผลผลิตกับปริมาณผลผลิตเนี่ย มันเกิดการแข่งขันราคาก็ปรับตัวขึ้นนะครับ นี่คือภาพถามต่อไปว่า แล้วในส่วนของสถานการณ์จะเป็นเช่นนี้ต่อไปอย่างไร เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเลขภาพการผลิต พี่น้องเกษตรกรครับถ้าเราจะพูดทุเรียน ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆก็จะมีรุ่นปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษารุ่นหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้ยังไงยังไงก็อยู่ในความต้องการเพราะเกิดการแข่งขันอย่างรุนแรง แล้วก็ถัดมา ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างเป็นปกติหมายความว่าการส่งออกลื่นไหลนะครับไม่มีปัญหาอะไรต่ออะไรที่เราไม่อยากจะไปพูดถึง สถานการณ์เดือนเมษายน เดือนเมษายนก็จะมีผลผลิตอยู่อีกประมาณ เกือบ สองแสน ตัน รวมผมรวมทั้งสามจังหวัดเลยนะครับผมไม่แยก เราลองมาดูครับว่าขณะนี้เนี่ย ในภาคตะวันออกเราสามจังหวัด ระยองจันทบุรีตราด เขามีลงอยู่ประมาณทั้งหมด ถ้าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลง เราตีแค่ หนึ่งพัน ลงก็พอ ลงหนึ่งเนี่ยต้องใช้ทุเรียนยี่สิบตัน นะครับ ในส่วนของทุเรียนยี่สิบตัน ต่อหนึ่งลงต่อวัน ถ้าเต็มประสิทธิภาพ ก็เท่ากับว่า ทุเรียน ที่ลงบรรดาลงต้องการ ก็เท่ากับว่าต้องใช้ทุเรียนประมาณ สองหมื่น ตันขึ้นไปต่อวัน ใน สองหมื่น ตันขึ้นไปต่อวันในในช่วงของเดือนเมษายน หมดครับ เท่ากับว่าทุเรียนในภาคตะวันออกเราเนี่ยหมด พอถ้าหมดก็เกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของผลผลิตทุเรียนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณ ดังนั้น มีบางท่านก็ถามว่าแล้วเดือนเมษาจะเป็นอย่างไรก็ยังเกิน สรุปให้พอเห็นภาพตรงนี้ก่อนครับว่าไม่ว่าจะเป็นมีนาปลายเมษาพฤษภาหรือมิถุนา ด้วยปริมาณความต้องการของทุเรียนต่อ สองหมื่น ตันเนี่ยต่อวันเนี่ย สิบวันก็ สองแสน ตันละ นะครับถ้ายี่สิบวันก็ สี่แสน ตัน มันไม่พออยู่แล้วครับ ทีนี้เราต้องย้อนกลับมาดูข้อมูลจริงๆจากข้อมูลที่เราเห็น ผมก็ต้องขออภัยนะครับถ้าหากว่าท่าน ฟังแล้ว ไม่ค่อยจะชัดเจน คือ เพิ่งจะผ่านตัวเองมาจากโรงพยาบาลแต่ก็ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ อธิบายอย่างนี้ว่า เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเลข ในแต่ละสวนบางสวนจะมีผลผลิตสามรุ่น บางสวนมีสองรุ่น บางสวนมีถึงสี่รุ่นและ อาจจะมีแถมรุ่นที่ห้า เพราะฉะนั้น ไม่ว่าผลผลิตในแต่ละรุ่นเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหน ปริมาณความต้องการของตลาดมันเกิดการแข่งขันสถานการณ์ก็จะดีทั้งหมดอยู่ที่เราจะดูแลผลผลิตทุเรียนได้ตรงกับความต้องการของตลาดเรื่องนี้สำคัญ แต่เรายังไม่พูดถึงในเวลานี้อยากแสดงภาพให้เห็นครับ ท่านที่มีผลผลิตชุดใหญ่ ที่จะเก็บเกี่ยวได้คุณภาพ ได้ราคา อยู่ในปริมาณที่มาก ก็คือดอกชุดที่บาน ต้นเดือนมกราคมรุ่นหนึ่ง กับวันที่สิบห้ามกราคมอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่เป็นรุ่นมีคุณภาพรุ่นที่สวยงาม ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุด ทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตรสามสิบ ยี่สิบ สิบสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบและสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสูตรเร่งดอกชาลีเฟรดสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดและสูตรสิบห้า สามสิบ สิบห้าสูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตรสิบ ยี่สิบ สามสิบและสูตรหก สามสิบสอง สามสิบสองมาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรต ซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วันจึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ สถานการณ์ตรงนี้แหละครับ ผมก็เชื่อว่าหลายสวนอาจจะถูกจับจองไปแล้วก็ได้ พูดกันตรงๆก็คือเหมา เพราะฉะนั้น ในคำถามที่ถามว่าแล้วรุ่นเดือนรุ่นถัดไปจะเป็นอย่างไร เท่ากับว่ารุ่นเมษาที่บานวันที่สิบห้ามกราหมด ก็จะมาบานชุดใหญ่ อยู่ในช่วงของปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภา ชุดนี้มีปริมาณที่มาก มากกว่าบาน สิบห้า เมษสิบห้า มกราคม ในเมื่อมีปริมาณที่มากก็เท่ากับว่า ผลผลิตต้องมากขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ ในชุด ที่บานช่วงปลายเดือนมกรา มันเริ่มบานตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกรามาจนถึง ห้า กุมภา จริงๆเขาออกแบ่งออกเป็นสองรุ่นย่อย มีระยะเวลากัดเก็บเกี่ยวอยู่เกือบ สิบ วันถึง ยี่สิบ วัน โดยธรรมชาติ เพราะทุเรียนเนี่ย ผมก็เรียนตรงไปตรงมานะครับว่าตัวเลขของราชการ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั่นก็คือโดยประมาณ ไม่ใช่เป็นตัวว่าทุเรียนฉัน ทุเรียนคุณครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วตัดได้ไม่ใช่ครับ ถ้าท่านไปเจอปัญหาผลผลิตดก ท่านไปเจอปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อน ทุเรียนเก็บเกี่ยวไม่ได้ครับใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มันจะต้องไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน ทำไมถึงเก็บเกี่ยวไม่ได้ก็ลงไม่ซื้อไง เพราะราชการก็ไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วครับ เมื่อลงไม่ซื้อเพราะอะไร เนื้อไม่ได้ แป้งไม่ถึง สีไม่พอ มีตะเข็บ บรรดาองค์ประกอบเหล่านี้แหละครับ ที่จะทำให้ทุเรียนกองใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเราแบะออกไปอีก เมื่อแบะออกไป ปัญหาเรื่องของการตัดข้ามรุ่น ปัญหาเรื่องอะไรเราจะไม่พูดถึงนะครับ แต่ปัญหาก็คือมันเก็บเกี่ยวไม่ได้ ก็จะต้องทำให้ในส่วนของการกระจายตัวเนี่ยขยายออกไป เพราะฉะนั้นในช่วง ยี่สิบ วันนี้ผลผลิตก็จะแบะออกไปในแนวราบ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราดูแลคุณภาพได้ ความต้องการตลาดสูง ก็สามารถที่จะนำพาไปสู่ สถานการณ์ที่แข็งแรงได้ก็คือ ราคาที่ยังคงตัวอยู่ ราคาอาจจะไม่ได้สุดโต่ง แต่ไม่มีต่ำครับ อยู่ในระดับปานกลางที่เป็นราคาที่ดียอมรับได้ หลังจากนั้นก็จะมาชุด ต่อมาปริมาณน้อยลง แล้วก็น้อยลงมาก อันเนื่องมาจากบางพื้นที่มีฝนตก มีปัญหาการผสมเกสร มีปัญหาดอกร่วงจากความชื้นจากการแตกใบอ่อน ก็คือดอกชุดที่บาน อยู่ในช่วงของ ปลายกุมภาต้นมีนา ปลายกุมภาต้นมีนาอันนี้ก็จะเป็นชุดที่สี่หรือชุดที่ห้าในบางส่วนแล้วนะครับ ปริมาณท่านไม่ต้องพูดถึง ถามว่าปริมาณภาคตะวันออกเรากับภาคใต้ล่ะ ภาคใต้มีครับชุดนี้ แต่ก็ไม่ได้มีในปริมาณที่มาก เพราะฉะนั้นเราคงไม่ต้องไปกังวลกับ ผลผลิตจากเพื่อนชาวสวนในภาคอื่นเขตอื่นก็คือภาคใต้ มี จากกรณีข้อมูลที่เราได้จากกลุ่มของทางภาคใต้ของ กลุ่มเจียไต ไปดูผลผลิตด้านอื่นครับ ปีนี้ผมดำเรียนแล้วนะครับว่าเป็นปีที่แปลก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับเชียงราย มาจนกระทั่งถึง เมืองกาญทองผาภูมิ ศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟลงมาถึงปากช่องโคราช ปีนี้ ดอกออกดีออกดอกง่ายออกดอกมากติดผลดีแต่ก็เป็นแค่ทุเรียนท้องถิ่น หมายความว่ามีการเก็บเกี่ยว มีการตลาดภายในของเขาเอง ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการตลาดในรุ่นนี้ในภาคตะวันออกเราก็ไม่ต้องกังวลคือหลายท่านเนี่ยถามมากผมมีรุ่นนี้มันจะมีปัญหาการตลาดไหมเพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันออกมาว่าที่นู่นก็มีที่นี่ก็มีคือปีนี้เป็นปีที่มีจริงๆครับออกดอกง่ายออกดอกดีออกดอกมากออกดอกเร็ว ผิดกับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ซึ่งออกดอกน้อยออกดอกช้า ดังนั้นในรุ่นนี้ท่านก็สบายใจได้ขอให้ดูแลผลผลิตต่อไป แต่บางพื้นที่เสียหายเยอะครับในรุ่นนี้นะครับแต่ก็บางพื้นที่ก็ยังมีผลผลิต อันนี้เฉพาะภาคตะวันออกเราซึ่งก็ยังอยู่ในความต้องการของตลาด ผลผลิตชุดนี้เนี่ยจะมีส่วนใหญ่อยู่ทางโป่งน้ำร้อน ทางอำเภอขลุงทางบนเขื่อนทางคิชกูฏท่าใหม่บางส่วน ทีนี้เราก็กลับมาดูประเด็นด้านของการตลาดในด้านของสถานการณ์ราคา คือในช่วงต้นฤดูนั้นเราอาจจะเห็นภาพนะครับว่ามีการตกลงเหมาทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนพันกระดุมในส่วนของสถานการณ์ราคานะสามร้อยบวกบาทบวกลบก็เป็นไปจริงเป็นไปได้ หลังจากนั้นเราลองมาดูครับว่า พอเข้าสู่ช่วงของการเปิดฤดูกาลในเดือนมีนาคม บรรดาลงเองก็เปิดราคาทุเรียนในหลายๆพันสายพันธุ์เนี่ยออกมาในราคาที่ค่อนข้างจะ ต่ำลงมา อันนี้ได้อธิบายมาแล้วว่าก็เป็นกลไกเทคนิคหนึ่งก็รู้ว่าไม่ได้ของนะครับก็เปิดไว้เพื่อดึงราคาลงเพราะว่าตัวเลขเนี่ย ของราชการเนี่ยมันผลผลิตมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงเขาก็ต้องได้ผลผลิตแน่นอนแต่ ปรากฏว่าผลผลิตไม่ได้เป็นไปตามนั้น หลังจากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงครับตั้งช่วงของปลายเดือนมีนาคมเนี่ยอย่างทุเรียน หมอนทองนะครับ จากราคาที่อ่อนตัวลงมาซึ่งผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับก็ปรับตัวขึ้นเป็นอย่างเช่น เอ บี นะครับเป็นถึง สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบ ในส่วนของเบอร์ถัดมาเบอร์ C ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บางครั้งก็มีการเหมาควบกันไป เอ บี ซี มี D ติดมาบ้าง สองร้อย เศษเศษ สองร้อยยี่สิบ อันนี้คือราคาที่เริ่มขยับปรับตัวขึ้น ในส่วนของ ทุเรียนพันธุ์อื่นๆก็มีครับราคาชะนีนั้น ก็ถือว่าอยู่ในระดับ สองร้อยบาท สองร้อยบาทมีต่ำกว่านี้แล้วแต่เบอร์ ในด้านของ เอ บี ซี อะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่เรากำลังยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าสถานะของราคานั้น พอมาถึง ช่วงปลายเดือนมีนาราคาก็ปรับตัวแข็งขึ้น เดือนเมษายน เราก็ต้องติดตามข้อมูลตรงนี้กันต่อไป ผมยกตัวอย่างเช่น บางแผงได้ประกาศรับซื้อณที่แผงนะครับเช่นในส่วนของบางลง บอกว่าทุเรียนหมอนทอง เอ บี ซี สองร้อยหกสิบห้า สองกิโลถึงห้ากิโล มี ซี ปนได้เล็กน้อย ราคาที่สองร้อยหกสิบห้าบาท ในส่วนของสายพันธุ์อื่นๆนะครับเราก็คงไม่พูดถึงนะครับ พอมาดูบางลง ซื้อ เอ บี สองร้อยเจ็ดสิบ มีเบอร์ ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ บี ซี บางลงก็ซื้อแค่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ น้ำหนัก ปรากฏว่าที่เขาซื้อ ลงมานี่นะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำหนักเพิ่มขึ้น อย่างเช่น สองกิโลถึง ห้ากิโลครึ่งเขาก็ยังรับซื้อแต่ซื้อในราคาที่อ่อนลงมาเล็กน้อย นี่คือเงื่อนไขในความแตกต่างของการรับซื้อในด้านราคา เพราะนั้นสิ่งที่คงฝากเรียนไว้ก็คือเราคงจะต้องดูแลผลผลิตของเรานะครับตามมาตรฐานคุณภาพ ซึ่งมันก็จะเป็นสองส่วนส่วนราชการเนี่ยเขาดูเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือเปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หมอนทอง แต่ถ้าในส่วนของความต้องการของบรรดาลงหรือผู้ประกอบการ ภายนอกรูปทรงน้ำหนักก็คือสองกิโลเศษ เฉลี่ยแล้ว ผลละสามกิโล คือจำนวนแปดผลเนี่ย นะครับหกผล ไม่เกินสิบแปดโลอันนี้คือน้ำหนัก ทรงกลมสวยงามก็ว่ากันไปครับแต่ที่ ดูภายนอกก็คือสะอาดไม่มีป้องกันไม่มีคราบเชื้อลงเชื้อราไม่มีคราบสกปรกไม่มีศัตรูพืชติดอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเนื้อภายใน เนื้อเรียบ เหลืองกรอบแข็งหวานมันอันนี้คือมาตรฐานแค่เราชิมอย่างเดียวเราก็คงไม่ต้องไปตรวจอะไรละ อันนี้คือความต้องการของตลาดเพราะนั้นผมเลยต้องนำเสนอในประเด็นที่ว่าเราคงจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับว่า ถ้าเราจะเก็บเกี่ยว เราก็ต้องเป็นไปตามความต้องการของตลาดก็คือผู้ประกอบการ สิ่งที่จะเป็นปัญหาใหญ่ในปีนี้ก็คือการตัดข้ามรุ่นนั่นเอง ลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ